หัดพ่อผมครับขับมอเตอร์ไซค์ครับผมคิดดูนะพ่อผมมองไม่เห็นแต่วันนี้ผมจะให้พ่อผมขับมอเตอร์ไซค์นักแข่งของเราพร้อมแล้วที่จะลงสนามดาวรุ่งพุ่งสู่เมนหรือไม่นะฮะเอาเอาเบิ้งแล้วสิครับเลยบ่ไปบิดไปเลยบิดไปค่อยๆ ไปนั่นละนั่นละ ไปบิดไปเลยบิดไปเลยพ่อบิดไปเลย บิดไปเลยบิดไปเลย โอ้ย คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนเปิ่มและผู้ที่มีอายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก๋ว สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมกูอยู่นี่ครับกูอยู่นี่โอ้ยเนาะบักนี่ก็ได้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมมื้อนี้บรรยากาศดีๆกับบรรยากาศแรงๆว่ามื้อนี้ผู้ใดมาหานี่โอ้น้องนี่ลุย
นี่ล่ะ
น้องน้องนีล่ามาหาไอ้ซ่องครับมื้อนี้ครับนีล่ามาแต่ไสก่อน
มาแต่ทางหลัง
ออกมาแต่ทางหลังครับผมเอ้ยบ่ได้เตะปากคนมาโดนแล้วล่ะ <laughs> มาเล่นมาเที่ยว
ใช่มาเยี่ยมมายาม
อยู่ มาเยี่ยมมายามปกตินีลาเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนสารคามค่ะบ่ต้อง
อ๋อถ้ามาศรีเกตแสดงว่าไม่ใช่คน
จัง
แบบจังอุ้ยแบบจังพะนะหลายคนที่เคยรับชมคลิปของพ่อซองดูฮีไปเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับผมสีเสื้อไผ่พ่อครับนะสิพาน้องนีล่ามาเสื้อไผ่พ่อซองดูฮีนะครับผมปกติแล้วตอนเป็นเด็กเนี่ยก็จะมีแบบว่าพ่อกับแม่เราใช่ไหมที่สอนให้เราขับรถมอเตอร์ไซค์สอนให้เราขับรถไถสอนให้เราขับรถยนต์แต่ซองดูฮีนี่ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยคือครอบครัวยากจนเนาะพ่อกับบ่มีบ่มีรถสอนให้ก็ต้องไปขับรถชาวบ้านเขาต้องไปยืมรถข้างๆบ้านเพื่อมาขับเพื่อมาหัดหัดรถไถหัดรถมอเตอร์ไซค์ครับผมแต่วันนี้ครับเขามีรถแล้วครับผมตอนเป็นเด็กพ่ออาจจะสอนเราขับรถแต่ก่อนพ่อซองดูฮีย้อนไปเมื่อประมาณแปดร้อยปีที่แล้วพ่อกูยังไม่เกิดครับตอนนั้น <laughs> มันนานไปย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักพอผมวัยหนุ่มๆนะครับผมตอนนั้นพ่อผมยังสายตาดีนะครับยังยังแบบฟากฟางอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่นตาบอดสนิทนะครับเนาะตาบอดสนิทคือแต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามคนปกติทั่วไปแต่อาจจะพิเศษกว่าคนปกติก็คือพ่อผมชอบเมานะฮะตกแรงมากนี่ต้องเป๊กเด้อ่าต้องเป๊กชูมือเด้ครับ
เป็นยากระใส
เป็นยากระใสปกติคนทั่วไปอาจจะกินเหล้าขาวแค่แบบว่าเป็นยากระใสแต่พ่อพี่กินจนเป็นกระสือแล้วฮะ <laughs> เพราะว่ากินเยอะมากแต่วันนี้ไม่เมาครับผมปกติทุกวันเมานะ
นี่ผิดปกติ
วันนี้ผิดปกติเพราะว่าไม่มีเงินนะครับถ้ามีเงินนี่เมาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมื้อนี้ครับผมเฮาสีย้อนไว้เด็กหน่อยปกติพ่อจะสอนเราขับรถนะคนทั่วไปพ่อสอนขับรถใช่ไหมนี่ลาใครสอนขับรถ
ผู้ชายค่ะ
อ๋อผู้ชายโอ้ยหาขวมเอ้ยนะครับ
ไม่มีพ่อ
เอาบ่
ค่ะ
อ๋อนี่ลานี่ลาเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กบ่นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อพ่อแม่แยกทางกัน
ใช่
ใช่ไหมเอาจริงๆ
เอา <laughs>
อ๋อมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่พ่อ
ใช่เป็นเรื่องปกตินะ
พ่อกับแม่เราอาจจะไม่เข้าใจกัน
มีหลายกรณีหลายเคสแล้วแต่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่
มีหลายกรณี อบตไม่เกี่ยวนะฮะคนละเรื่องกันนะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาน้องนีล่าครับผมฮัดพ่อผมครับขับมอเตอร์ไซค์ครับผมคิดดูนะพ่อผมมองไม่เห็นแต่วันนี้ผมจะให้พ่อผมขับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพ่อผมจะขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมพ่อผมพิการทั้งสายตาเด้แนมบ่เห็นหุงครับแต่มื้อนี้เขาเสแล้วขับมอเตอร์ไซค์ครับผมเดี๋ยวไปเอาเรามาก่อนตอนนี้นีล่าถ่ายอยู่นี่เด้อมามาพี่น้องมา นะครับผมเอ้าโอ้
ครับผม
อะไรครับนี่
โทษตุ๊แปะครับ
เฮ้ยมูซูต้องเตรียมเป็นทีม cover เด้เหมือนอยู่ในสนามอ่ะคือทีม cover เข้าใจไหมเวลาพ่อกูล้มเนี่ยต้องรีบไปนะ
ยืนอ้อมซ้ายอ้อมขวาได้หน่อยเนาะ
แบกไปโรงพยาบาลที่มึงยืนหายจะแตกบ่ <laughs> ไปไปมาน้ำกันครับผมคุณนะเรานั่งอยู่ครับพี่น้องมื่อนี้เอารถแห่มาจอดพอดีครับเพราะว่าบ่มีงานนะครับมื่อนี้จอดมืออื่นขายครับผมเอ้าคุณพ่อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออยู่ดีไม่แห้ง
อายุดีไม่แห้งเนาะครับสวัสดีครับเอามื่อนี้คือบ่เมา
ผมเมาแล้วบ่ได้บ่ได้กินอยู่
บ่ท่านได้กินบ่สุดกับคือใส่สุดเก่าแถบแฟนคลับเขาถามมาเป็นหยังคือใส่สุดเก่า
สุดนี้มันเท่
เจ้าคือหัวมันเถอะ
เท่แล้วเนาะเสื้อสูท
ขอเพลงยัง
เนี่ยบ่ได้เติมโทรศัพท์
บ่ได้เติมโทรศัพท์บ่เป็นหยังเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวสิเติมโทรศัพท์ให้อันนี้พ่อซองดูฮีครับเวลาเขาขอเพลงนี่เพิ่นก็สิมีวิทยุอันนึงครับพี่น้องไว้สำหรับขอเพลงเนาะครับใส่ชีวิตประจำวันอยู่นี่เนาะครับคันเขาขอเพลงนี่เขาต้องว่าจังไดแน่เอาสมมุติสมมุติ
สมมุติ
เอาสมมุติให้แน่สมมุติให้แน่
สมมุติ
นี่เอาทุกเอา ไอโฟน ก็ได้เอานี่ฮะถือโทรศัพท์เลยสมมุติเขาขอเพลงดูเขามีดีเจจัดคืนวิทยุอยู่ตอนนี้
ฮัลโหล
อืม
จ๋าจ๋าขอเพลงหน่อยครับ
เพลงหยังเนาะ
เอาลบเลื่อนเด้อมาแม่นลบเมเลย
เบย
ลบเดือน
มอบให้ไผบ่นี่
มอบให้เด้อมอบให้น้องเมฆคนสวย
มอบอีกแล้ว น้องเมย์คือผู้ใด
น้องเมฆบรรตะกุลเด้อ
ผู้ใดล่ะผู้สาวเจ้า
เออ
เจ้าว่าเอาแล้วเมียเจ้าอยู่นั่นล่ะ
แล้ว แล้วก็มอบให้คนข้างศอกน้ำเด้อ
โอ้ยมอบให้คนข้างซอยอีก
แล้วก็เจหน่อยเมืองบูนน้ำเนียสาคำแก้วน้ำเด้อแล้วก็สามแก้วหวยท่านเด้อนอนก็ทุกเสียงทุกสายเด้อจ๋าเอ้ยดอกเขาย่อมหอมเด้อนอนก็ทุกเสียงทุกสาย
เจหน่อยเมืองบุญ ทุกเสียงทุกสาย
ลาตีสวัสดิ์
แน่มันยังแจ้งอยู่สิมาลาตีสวัสดิ์จังได
เหมือนตัวมันกี่คำแล้วเนาะ
บ่ นี่
คำสำหรับคู่
เบยเจ้ากะคำเนาะเจ้าแนมบ่เห็นเดี๋ยวมื้อนี้คอยสิให้เจ้าขับมอเตอร์ไซค์ปกติเจ้าขับเป็นบ่
ถ้าเป็น
เอาอีดี
ถ้าเป็น
ขับเป็นอยู่แม่นบ่
ถ้าเป็นอยู่มอไซค์มันมอไซค์แม่มอไซค์เถอะ
มอเตอร์ไซค์แม่หรือมอเตอร์ไซค์เถิกมันคือจังไดมอเตอร์ไซค์มันมีตัวแม่ตัวเถิกอยู่บ่
นี่แหละเนาะตัวผู้มอไซค์ผู้เลย
ฮะ อ๋อมอเตอร์ไซค์แบบเดียวเลยเด้
มอไซค์ผู้มอไซค์ใหญ่นะตัวนี้
มอมอเตอร์ไซค์น้อยนี่แหล้วมอเตอร์ไซค์น้อยขับได้อยู่แม่นบ่
ขับได้อยู่
บิดไปได้อยู่แม่นบ่
ยึดได้อยู่แต่ว่าขี่ไปขับไปบ่ได้เราขับทางไหน
กันกันแล้วแต่เจ้าแนมเห็นไปทางไหนเจ้าก็บิดไปทางนั้นล่ะ
โอ้ยลงแถวนี้ลงบ่ได้เด้อมันรูปมันหลาย
แนมเห็นบ่ เป็นหยัง โบกันล่องเบิ่งปั๊บปะมามา
รูปมันหลายใส่เกือบว่านึง
เอาใส่เกือบนี่ครับโอ้โหแฟชั่นของปารีสบ่เนี่ย
ขาดบ่ได้ตัวนี้ขาดบ่ได้
เป็นหยังมันสิเหยียบแก้ว
มันสิเหยียบแก้วเหยียบตะปู
โอ้นะครับตั้งแต่ใส่เกือบตัวนี้บ่เคยเหยียบตะปูเลยนะครับเหยียบแต่หนาม <laughs> นี่คือพอของซองดูฮีนะครับนี่แต่งตัวครบเรียบร้อยเอาย่างบ่เนี่ยเอาสีร่องบ่บอกทางเบิ่งว่าเจ้าย่างถือบ่แล้วนี่คือเรามองเห็นอยู่ใช่ไหม เอามองเห็นใช่ไหม
เห็น
เรียบร้อยชนแล้วหนึ่งโอ้ยเนาะเอาย่างมามื้อนี้บ่เมากันเลยบ่มีอารมณ์สุนทรีปานใดมันบ่
บ่
เอามามามาโอ้ข่อยว่าข่อยจุ้งเจ้าอยู่กว่ามันสิด้นเติบมามามาเอาบาดนี้ครับผมเฮาสิให้คุณพ่อกำนันนะครับทดสอบ ขับรถยนต์เอาเห็นบ่ได้เห็นบ่
สวัสดีสวัสดี เอ๊ะ
เห็นบ่ว่าเขาว่าดีนั่น
เห็นอยู่
หาอยู่ทางไหน
นั่น
เจ้า <laughs> อยู่ทางไหนสี่ไหม
อืม
โอ้ยสี่ถืออยู่มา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 เดี๋ยววันนี้เราจะให้พ่อกำนันนะครับทดสอบขับรถรถรุ่นนี้เป็นรถจักรยาน จี พี เอ็กซ์ Rock รุ่นใหม่นะครับผมนี่นะฮะ
รถไฟฟ้าบ่ล่ะ
บ่แม่นรถไฟฟ้าใส่น้ำมันนะครับมีมีอยู่ทั้งเบิดสามสีเจ้ามักสีใด
มันสีเลยนะ
ฮะยังสีเลยน่ะ
สีเลยนะพูดกับติงยันติง
โอ้ สีเลยนะสุกติยันติมันมีสามสีครับผมนี่อันนี้คือรถ จี พี เอ็กซ์ ล็อกรุ่นใหม่ด้วยนี่รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันเพราะว่าบ่มีเครื่องสีครับพี่น้อง
อ้าวบ่มีเครื่องมันขี่ขี่ได้บ่
เอากระจุ้งเอาในของเจ้านี่ครับบ่ได้จะต้องจุ้งเลยซื้อมาให้จุ้งได้นี่
ให้เลยบ่คันนี้
เอากันคันขับได้ให้เลยเป็นบนว่าบาทนี่เอาแล้วเอาเฮ้ยสู เดี๋ยว เอาไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามักสีใดเอาเจ้ามักสีใดลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนเจ้ามักสีใดอันนี้ขั้นที่เจ้าจับอยู่ในสีชมพูแล้วก็สีเหลืองอยู่ขั้นทางกลางแล้วก็สีน้ำเงินเจ้ามาขั้นใด
มักสีน้ำเงิน
เจ้ามักสีน้ำเงินอ้าวโอเคเอาสีชมพูไปเนาะเอาจอดไปนี้ก่อนมีไฟ แอล อี ดี พร้อมเลยขั้นนี้เห็นหุงพร้อมไปตั้งลำเฮาลงสนามเป็นที่เรียบร้อยเราจะดูว่านะครับนักแข่งของเราพร้อมแล้วที่จะลงสนามดาวรุ่งพุ่งสู่เมนหรือไม่นะฮะประกันชีวิตทำมาหรือยังครับมีบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่มีหยังเลย
นี่ยัง
อ่ะมาครับเขาสิให้พ่อกำนันทดสอบครับรถเทือแรกสมัยเป็นบ่าวเจ้าเคยขับบ่
เอารถเข้าบ่ดีโอ้ย
บ่เขาสิให้ขับคันใหม่สิมาขับเรื่องรถเก่าระดับพ่อกำนันแล้วมันขับรถเก่าบ่ได้มันต้องขับรถใหม่รถอยู่พี่รถอยู่พี่หัวหน้าเอ้ยก่อนอื่นเขาขับรถเขาสิเฮ็ดจังไดขึ้นรถก่อนแม่นบ่
รถก่อนละเนาะ
อ่ะขึ้นรถก่อนจังไดบ่นี่เอาบาทนี่เอาละครับผมพอผมแนมบ่เห็นหุงนะครับไม่มองมองไม่เห็นทางผมไม่รู้ว่ารถคันนี้จะพุ่งไปตรงไหน <laughs> แต่เราก็ต้องช่วยๆไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องสตาร์ทตีนรุ่นนี้สตาร์ทมือเดี๋ยวขาจังลงให้ก่อนหนึ่งสองอึ๊บ เออเอาละบาทนี่เปิดกุญแจจังไดบ่นี่เอามาเบิ่งครับโอ้เพิ่นเคยขับอยู่สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นบ่าวเคยเห็นบ่นี่เห็นอยู่บ่
เห็น
บ่เห็นสิหายแล้วพุ่งไปจังไดเนาะสตาร์ทมือ
ปุ่มกดอยู่เนี่ย
นั่นล่ะปุ่มกดบ่นั่นล่ะนั่น
มันคือบ่
เอาเจ้าเจ้าก็กดสตาร์ทที่ละนี่กำเบรกด้วยนี่เอาแล้ว เอาดีๆเด้อเฮ้ยสูมาซอยกันเจ้าขับเป็นบ่นี่
เป็น
แม่นบ่เอาละครับพี่น้องอย่าพึ่งนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับพอกำนันได้ทำการประจำบนรถจักรยานยนต์ จี พี เอ็กซ์ ล็อกเรียบร้อยเอาเดี๋ยวเอาชิบหายเรามีการเข่าเกียร์เฮ้ยสูไป
เฮ้ยเขาเกียร์ก่อน
cover เลย เอาจังไหนบ่นี่เอา ได้บ่ได้บ่ อันนั้นเกียร์ถอยมันบ่มีเกียร์ถอยโอ้ยเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับ สิไปได้บ่นะครับพอกำนันสิสามารถขับรถ มันมีเกียร์อยู่
พอคือสั่นก็ก็ก็
มันมีเกียร์อยู่
พอหนาวบ่ครับ
ห่วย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 
เว้ยรถผมไม่เกียร์กู
มีนี่เกียร์อยู่นี่เอาเดี๋ยวเอา
เกียร์เดียวเขาเกียร์เดียว
เอาเจ้ากระเขาเองอะเนาะเออนั่นละเออเอาค่อยๆเบิ่ง
จะเบิร์นแห้ง
ค่อยๆ
เรียนท่านเลย
เอา เอาเอาเบิ่งแล้วสิขับได้บ่ไปบิดไปเลยบิดไปค่อยๆ ไปนั่นละนั่นละ ไปบิดไปเลยบิดไปเลยพ่อบิดไปเลย บิดไปเลยบิดไปเลย โอ้ย
ลุกมันไหลลุกมันไหล
เดี๋ยวตั้งลำให้ไหมลงก่อน
ลุกมันไหล
เออลงก่อนสิตั้งลำให้ไหม
หนทางไป
เออเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวตั้งลำให้ไหม
เอ้าคันลุกมันไหลกูขี่รถกูลง
เอาบ่โอ้ยเนาะ
รถมันไหลรถมันสุดที่ลมผม
บ่นี่ละเดี๋ยวจันให้นี่มาเบิ่งครับว่าเราสิขับได้บ่เอา
เอาว่า
ขึ้น
มันที่พาลมดี
เอาล่องเบิงล่องเบิงแนมเห็นอยู่เนาะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเสียวเสาเรือกำแพงบิดไปเลยเอาไปแล้วบิดไปเลยบิดแห้งๆที่ละไปแล้วพี่น้องพี่น้อง โอ้ยโอ้ยแก๋วแสดงว่าขับได้อยู่ แม่นบ่
ได้
ขับได้อยู่แม่นบ่โอ้ นี่นี่ครับ เรียบร้อย เอาโอเคลงมาสั่นแสดงว่าขับได้เอาขั้นหินบนแรงมาลงลงก่อนลงก่อนหัวหัวหัว
รถพูดมันก็แห้ง
นี่ขับได้ครับพี่น้องขับได้ครับ สีน้ำเงินเอาสีเหลืองมาเอาสีเหลืองมา เอาไหมครับสีเหลืองดูบัตรนี่ จี พี เอ็กซ์ Rock นะครับผมเสาไหนไม่รู้แต่ที่รู้สุด <laughs> เอา
ห้ามอม
เอาล่องเบิ้งล่องเบิ้งเอาละครับผมนี่คือในรอบเกือบยี่สิบปีนะครับพอผมขี่มอไซค์ปกติย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วขี่รถมอไซค์ครับตกสางครับพี่น้องสมัยนั้นสตาร์ทไหมเอาขาตั้งขึ้นก่อนเบยขาตั้งเอาละบัตรนี่เบิ้งคอยสตาร์ทให้สามสอง เอาบัตรนี่ใส่เกียร์ปั๊บ เอาเดี๋ยว เอาไปเลยบัตรนี่ เอาบัตรนี่ไปเลยไปเลยปิดไปเลย ปิดไปเลย โอ้ยแรงโอเคโอเคคอยว่าเอาสีดีกว่า ลงก่อน เอาละนะครับผมแสดงว่าพ่อขับได้อยู่นะครับไม่แนะนำให้พ่อขับดีกว่าคอยว่าเจ้าไม่ต้องขับไปละเอามีวิธีเดียวที่เจ้าสีเคล็ดได้เอาเจ้าจุ้งไปให้มันหอดโกดังไปโอเค เออ ไม่ต้องขับดอกถ้ามันขับยากจุ้งเอาพอซื้อมาจุ้งแก๋วแนวนี่แสดงว่าขับได้แก๋ว